มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่ลูกค้าเขาขับตามหาแว่นรุ่นนี้ตั้งแต่สยาม สยาม อุดมสุข บางนา ขับมาเรื่อยๆ จนมาเจอร้านเรานะคะแล้วร้านเราก็มีรุ่นนี้เขาตามหามาทั้งวันเลยตามหามาตั้งแต่เช้า รุ่นนี้ก็ยังเป็นรุ่นที่แบบว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนนะคะเลือกใช้ ก็รุ่นนี้นะคะยังเป็นรุ่นที่แบบ best seller เป็นรุ่นแบบว่าในตำนานอยู่เลย ก็รุ่นนี้นะคะมีพี่เมอานะคะมารีวิวไว้ด้วยนะคะ
เบาจริงทุกคนเบามาก นี่เมย์ใส่อะไรอยู่วะตอนเนี้ย
ไม่ได้ใส่นะ
คือเบามาก
Ooh, I just wanna thank you. Oh Lord, just wanna thank you.
ทุกครั้งที่จะอัดวิดีโอก็จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องปริ้นเป็นวอลหรืออะไรใดๆนะคะ งั้นเดี๋ยวรอปริ้นเสร็จก่อน สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ จากร้าน G-G Glasse ค่ะ ก็เรานะคะกำลังจะก้าวสู่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว ปีนี้คือผ่านไปไวมาก อยู่ดีๆ ก็เดือนธันวาแบบงงๆ แล้วก็อยู่ดีๆ อีกไม่กี่วันก็จะแบบเป็นปีใหม่แล้ว ในคลิปนี้นะคะ หลังจากที่เราแบบห่างหายกันไปนานในคลิปนี้นะคะ ก็มี่จะลองมารวบรวมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ยว่าแว่นแบรนด์ไหนมีรุ่นไหนขายดีบ้าง แล้วก็เลนส์ที่มาแรงในปีนี้คือเลนส์อะไร รวมถึงนะคะเทรนด์แว่นตาในปีหน้า ถ้าไม่อยากตกเทรนด์จะเลือกเป็นทรงประมาณไหนดี เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกกันเลยดีกว่ากับ Best Seller of the Year เย่มาค่ะ มาต่อกันที่รุ่นที่สองของแบรนด์ Bolon ที่แบบขายดิบขายดีขายจนสต็อกหมดเกลี้ยง ขายจนลูกค้าต้อง pre-order หลายเดือน จะไม่พูดถึงรุ่นนี้ต่อไปไม่ได้เลย นั่นก็คือแทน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 นั่นก็คือรุ่นไร้กรอบค่ะจากแบรนด์ Bolon นะคะ รุ่นนี้เรียกว่าขายดิบขายดีขายจนเกลี้ยงจริงๆนะจนแบบว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบของขาด เพราะว่าทาง Bolon ก็คือแบบสั่งผลิตไม่ทันเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่คิดว่ารุ่นไร้กรอบอ่ะมันจะขายดิบขายดีได้ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าก็นั่นแหละมันเป็นเทรนด์ของปีนี้เหมือนกันนั่นเอง จริงๆแล้วไร้กรอบอะค่ะจะมีสี silver สี pink gold สี black แล้วก็สี gold แต่ตอนนี้สี silver ก็คือแบบโซเอาไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนสี pink gold ถามว่าได้น้องมาได้ยังไง มันเรื่องราวก็คือทางแบรนด์ Bolon นะคะ เขา restock ก็เลยแบบมีน้องสี pink gold มาให้ทุกคนได้ดูนะคะ แล้วก็สีดำนะคะจะเป็นสีแบบเรียบๆ basic basic เป็นสีที่ญาญ่าอุรัสยาใส่ค่ะทำไมรุ่นนี้มันถึงขายดีใช่ไหม ก็สำหรับมี่มี่รู้สึกว่ามันเป็นรุ่นที่แบบใส่แว่นเหมือนไม่ใส่อะ Desnova เวอร์ใส่แว่นเหมือนไม่ใส่แว่นนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่สามารถเปลี่ยนทรงแว่นไปได้หลายๆทรง ก็สามารถแบบว่าเจียเลนเป็นทรงอื่นได้ เดี๋ยวลองแบบว่า insert ทรงเลนที่ลูกค้าสั่งตัดมาให้ดูกันหลายๆทรงนะคะไป นั่นแหละทุกคนมันก็เลยเป็นแบบที่มาของคำว่า best seller of the year นั่นเองค่ะ รุ่นต่อไปนะคะ รุ่นที่ สาม ไม่อยากให้ตื่นเต้นก็คือใส่มาให้ดูเลยละกันนะทุกคนกับรุ่นนี้ค่ะ ชื่อรุ่นว่า เอ็นย่านะคะฮอตไม่ฮอตยังไงก็บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ทางแบรนด์นะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัวโปรโมทของ New Collection ใหม่นะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็มีโชว์การ์ดเป็นแบบว่าพี่ญาญ่าอุรัสยาใส่รุ่นนี้รวมถึงเป็นรุ่นที่ทางแบรนด์นะคะ ได้คัดเลือกมา cross กับทาง Essilor ก็คือเป็นแบบว่าเป็นแว่นรุ่นนี้ cross กับ Essilor เป็นแบบว่าเลนส์ชื่อ Transition ออกแบบปรับสีชานะคะ ในราคาที่น่ารักมากๆ นอกจากนั้นนะคะ รุ่นนี้ก็ยังเป็นรุ่นที่แบบว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนนะคะ เลือกใช้เพราะว่ามันเป็นแว่นที่แบบเป็นแว่นใสอะทุกคน แล้วก็เป็นแว่นแบบ oversize ใส่แล้วก็คือจะดูมีความแบบเก๋ๆชิคๆนะคะ กับรุ่นนี้ มาค่ะต่อค่ะ ต่อกับรุ่นที่ สี่ ค่ะ วันนี้ยังมีอีกหลายแบรนด์รออยู่นะคะ ก็รุ่นที่ สี่ นะคะ เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้แต่ว่าออกตัวก่อนเลยว่าสีที่ขายดีอ่ะเป็นสี pink gold แล้วตอนนี้นะคะ น้องนางโซเอาไปเรียบร้อยแล้วหมดค่ะทุกคน ก็เลยเอาสีดำทองมาใส่ให้ดูนะคะ มันจะเป็นแว่นที่ไม่ได้ใหญ่มาก พอดีพอดีกับรูปหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปหน้ากลมแบบนี้มีแก้มแบบนี้ก็คือใส่แล้วพอดีพอดีหรือว่าสาวๆรูปหน้าเล็กนะคะ ก็คือใส่ง่ายรวมถึงรุ่นนี้ข้อดีคือเขาอะรองรับค่าสายตาได้สูงแล้วหนึ่งแล้วก็ถ้าใครนะคะที่ชอบในความเรียบๆแต่ดูมีอะไรแล้วก็ใส่ได้ตลอดอะก็จะแนะนำรุ่นนี้ขายดีขนาดไหนออกตัวก่อนเลยว่าคือร้านเราอะเป็นร้านที่แบบค่อนข้างสต็อกเออแว่นของโบลอนไว้เยอะใช่ไหมคะแล้วมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่ลูกค้าเขาขับตามหาแว่นรุ่นนี้ตั้งแต่สยามไล่มาเลย สยาม อุดมสุข บางนา ขับมาเรื่อยๆ จนมาเจอร้านเรานะคะแล้วร้านเราก็มีรุ่นนี้สี pink gold แล้วเขาก็แบบเขาตามหามาทั้งวันเลยตามหามาตั้งแต่เช้า จนมาเจอรุ่นนี้ที่ร้านเรานะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบหืมสุดจริงกับรุ่นนี้นอกจากนั้น เคยขายรุ่นนี้ในไลฟ์สด
พอพูดถึงรุ่นเนี้ยยังไม่ได้บอกราคาไม่ได้บอกคุณสมบัติไม่ได้บอกว่าปล่อยกี่ตัว แต่ว่าลูกค้าก็คือแบบว่า
ซี เอฟ ก็แล้วอะประมาณแบบห้าคนอะมันก็ทำให้รู้สึกแบบรุ่นนี้เนี่ยแหละ เป็น best seller of the year อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะสำหรับแบรนด์โบลอน และรุ่นสุดท้ายนะคะคือรุ่นนี้ค่ะทุกคน มันจะเป็นรุ่นที่แบบเป็นทรง Aviator อ่ะ คือแบบแนวเหลี่ยมนักบินนะคะ เป็นรุ่นที่ก็ยังติด top ไฟว์ ของการขายดีในปีนี้อยู่นะคะ ใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเคยมีหลังๆนะเนี่ยมีลูกค้าผู้ชายหลายคนอ่ะ คือเลือกตัดรุ่นนี้สี pink gold ไปนะคะ เพราะว่า คุณลูกค้าผู้ชายบอกว่าเออมันก็แบบมันก็เท่ดี มันก็ใส่แล้วมันก็ดูแบบว่าดูแฟชั่นดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เนี่ยแหละประมาณแบบ Bolon อ่ะก็จริงๆมันก็ขายดีเกือบทุกรุ่นอยู่ที่ว่าลูกค้ามาใส่แล้วจะชอบทรงไหน โอเคเดี๋ยวเราไปที่แบรนด์ต่อไปแล้วก็กำลังจะหามุมย้ายใหม่นะคะ เพราะว่าแสงสะท้อนเข้าแว่นเยอะมากเลย และแบรนด์ต่อไปนะคะ ที่ขายดีรองมาจากแบรนด์ Bolon นั่นก็คือ Ray-Ban ค่ะ Ray-Ban ก็เรียกว่าเป็นแบบว่าตำนานอยู่ในทุกยุคทุกสมัยเป็นแบรนด์ที่แบบ mass มาก เอาเป็นว่าไม่พูดเยอะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตัวแรกของ Best Seller of Ray-Ban กันเลยนะคะ หัวหนักมากเลยขออนุญาตถอดหัวนะคะ น้องค่ะวันนี้มันหนักมาก
ค่ะก็รุ่นแรกนะคะที่เป็น Ray-Ban รุ่นขายดีแล้วก็เรียกว่าเป็นทรงแบบทรงในตำนานอะทุกคนคือเห็นทรงนี้ก็รู้เลยนะคะว่าเป็นแว่นของ Ray-Ban นั่นก็คือ
ทรงราวค่ะ ก็จะเป็นแบบมีความหยดน้ำแล้วก็เป็นรุ่นที่คลาสสิกรุ่นที่ขายดีขายได้เรื่อยๆ แล้วก็น้ำหนักเบานะคะ เป็นทรงที่แบบใส่ค่อนข้างพอดีกับรูปหน้าใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ กับรุ่นนี้ รุ่นนี้นะคะก็มีด้วยกันค่อนข้างแบบหลากหลายสีมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีออกแบบว่า grey grey นิดๆนะคะ สีดำค่ะ สีดำทองแล้วก็สีที่มี่ใส่อยู่นะคะ ก็รุ่นนี้ค่ะเรียกว่าแบบเป็นทรงที่ขายดีขายได้เรื่อยๆกับทาง Ray-Ban นะคะ พอเป็นมุมนี้ก็แอบรู้สึกหน้ามืดเดี๋ยวจบ Ray-Ban ไปหามุมใหม่ก่อนนะคะทุกคน โอเคมา มาถึงรุ่นที่สองกันค่ะ ก็คือรุ่นนี้นะคะ รุ่นจริงๆมีชื่อรุ่นนะ แต่ว่าจำไม่ได้เดี๋ยวลองใส่ชื่อรุ่นให้ค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่เป็นทรงที่สามารถใส่เข้าได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง แล้วก็มีความแบบเล่น detail แบบว่าเหลี่ยมนิดๆจะเหลี่ยมก็ไม่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็แบบมีความเท่ดีนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันประมาณ สี่ห้า สีของ Ray-Ban อ่ะเขาจะออกแบบออกมาเป็นสีแบบว่าไม่กี่สีนะคะ นี่แหละค่ะรุ่นที่สองนะคะ ต่อไปกันเลยค่ะ รุ่นที่สามนะคะ จะเป็นรุ่นที่เรียกว่า Club Master ค่ะ ซึ่งคำว่า Club Master อ่ะก็หลักๆก็น่าจะมาจากทรงนี้ของ Ray-Ban แหละค่ะทุกคนที่ทำให้แบบความ Club Master มัน mass ไปทั่วในวงการแว่นตานะคะ เรียกว่าน้องเป็นแบบตัว run วงการแว่นตากับ Club Master รุ่นนี้นะคะ ก็รุ่นนี้ใส่ได้ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง เพราะว่าก็เคยเห็นมีลูกค้าผู้หญิงใส่ นั่นแหละทุกคนมันก็จะมีความแบบว่าเสริมคิ้วเอยอะไรเอยนะคะ กับรุ่นนี้มีด้วยกันสามสีค่ะ มีสี Black Silver มีสี Black แล้วก็มีเหมือนเดิมค่ะ เป็นสีออกแนวแบบว่ากระกระนิดๆนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีค่ะ สำหรับของคุณผู้หญิงนะคะ หรือว่าคุณผู้ชายที่ชอบความแฟชั่น ก็สามรุ่นแรกของ Ray-Ban นะคะ จะเป็นรุ่นที่ค่อนข้างแบบขายดีตอบโจทย์ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงและรุ่นที่สี่นะคะ ที่กำลังจะพูดถึงส่วนมากอ่ะจะเป็นลูกค้าผู้ชายเป็นหลักเลยที่ใส่นะคะ เพราะว่าหนึ่งคืออ่ะเดี๋ยวให้ดูกันเลยละกันกับรุ่นนี้ค่ะหนึ่งคือแว่นอ่ะมันมีความแบบหน้ากว้าง ยืดหยุ่นสูง มันจะเหมาะกับผู้ชายหน้ากว้าง ก็เรียกว่าเป็นรุ่นที่ขายดี ขายดีเพราะว่าผู้ชายอ่ะใส่รุ่นนี้กันเยอะนะคะ หน้ากว้างใส่สบายน้ำหนักเบาค่ะ แต่ว่าถ้าผู้หญิงอ่ะมันจะแบบกว้างๆไปนิดนึง อะไรประมาณนั้น หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงหน้ากว้างก็คือสามารถใส่ได้นะคะ อันนี้ค่ะรุ่นที่สี่ที่ขายดี แต่ว่าส่วนมากก็จะแบบเป็นขายดีสำหรับผู้ชายนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ และรุ่นสุดท้ายนะคะ รุ่นที่ห้าค่ะ ก็เป็นรุ่นที่หลายๆคนน่าจะไม่แปลกใจเพราะว่าเป็นรุ่นที่แจ็คสันใส่นะคะ แฟนคลับก็จะแบบว่าซื้อรุ่นนี้กันนะคะ เพราะว่าจะแบบใส่เป็นแว่นคู่กับแจ็คสันนะคะ ก็แบบน่ารักมากๆเลยกับรุ่นนี้ค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนเป็น best seller ห้ารุ่นในหมวดของ Ray-Ban นะคะ เดี๋ยวเราไปกันที่แบรนด์ต่อไปกันเลยค่ะ เรียกมี่ว่าอายุน้อยร้อยมุมได้เลยนะคะ ก็คือแบบหามุมไปเรื่อยๆ ก็แบรนด์ต่อไปค่ะ จะเป็นแบรนด์ที่แบบว่าค่อนข้างเป็นแบรนด์ที่ขายดีอีกแบรนด์หนึ่งเลย แต่ว่าจะเป็นแบรนด์สำหรับคุณผู้ชายเป็นหลักนะคะ ถ้าสาวๆคนไหนดูแล้วอยากแบบ
อยากดูแว่นที่เป็นแบรนด์ของผู้หญิงอาจจะแบบว่ากดกดข้ามตัวของ Tom Ford ไปเป็นอันต่อไปได้เลยนะคะเพราะว่าอันต่อไปจะเป็นแบบแว่นผู้หญิงเน้นๆเลย ก็สำหรับคุณผู้ชายนะคะ
เรามาดูแบรนด์ที่ขายดีสำหรับคุณผู้ชายกันเลยดีกว่าค่ะ เป็นแบบผู้ชายเน้นๆเลย จะไม่พูดถึงแบรนด์นี้ไม่ได้เลยนะคะ กับแบรนด์ Tom Ford ค่ะ ซึ่งพี่หนุ่มใส่ในรายการโหนกระแสนะคะ รวมถึงพี่อนันดานะคะ ใส่เล่นหนัง รวมถึงแบบเป็นแว่นที่แบบว่าพี่เวไทเทเนียม พี่ทอมนะคะใส่ แล้วก็รวมถึงแบบดารานักร้องหลายคนใส่นะคะ กับแบรนด์นี้ค่ะ ก็เดี๋ยวทรงแรกค่ะ นี่ค่ะเป็นทรงของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะ ใส่ในโหนกระแส ซึ่งพี่หนุ่มนะคะ ใส่สีกระค่ะทุกคน แต่ว่าจริงๆสีกระกับสีดำอ่ะก็คือแบบสูสีกันมาเลยนะ แบบว่าไม่ได้มีรุ่นไหนสีไหนขายดีกว่านะคะ รุ่นต่อไปค่ะก็จะเป็นรุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นแบบว่าที่พี่เวไทเทเนียมใส่นะคะ มันก็จะมีความเป็นแบบเหลี่ยม มีตัวที่ชัดเจน แล้วก็มีเล่น detail ตรงนี้นะคะ และรุ่นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นทรงออกแนวแบบวินเทจวินเทจหน่อยอ่ะ ผู้ชายสายวินเทจน่าจะชอบนะคะ กับรุ่นนี้ค่ะ ก็นี่แหละค่ะทุกคน สาม รุ่นที่ขายดีในหมวดของ Tom Ford ค่ะ และมุมสุดท้ายนะคะ เราจะไม่ขยับไปไหนแล้ว เราจะอยู่มุมนี้กันยาวๆแล้วนะคะทุกคน ก็ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงแว่นที่ขายดีที่เป็นแบบว่าของทางร้านเองแล้วนะคะ ในที่สุดก็เป็นถึงคราวแบบแว่นของร้าน G G Glasse เองแล้ว ก็เดี๋ยวเราลองมาไล่กันไปทีละรุ่นเหมือนเดิมค่ะ เป็น Best Seller ในหมวดของ G G Glasse กันค่ะ โอเคมา ก็รุ่นนี้นะคะยังเป็นรุ่นที่แบบ best seller เป็นรุ่นแบบว่าในตำนานอยู่เลย แล้วก็อยู่ดีนะคะ รุ่นเนี้ยจริงๆก็คือแบบว่าเป็น line product ที่ออกมาค่อนข้างหลายปีมากๆแล้ว แต่ว่าน้องก็แบบเป็น best seller ที่ลูกค้าถามหามาตลอด แล้วก็เป็นรุ่นที่น้องเขาขายดีตลอดนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะมีพี่เมอานะคะมารีวิวไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองแบบแปะคลิปสั้นๆให้นิดนึง
เบาจริงทุกคนเบามาก นี่เมย์ใส่อะไรอยู่วะตอนเนี้ย
ไม่ได้ใส่นะ
คือเบามาก อันเนี้ย เฮ้ย ไม่ได้แล้วปะ
อ๋อ คือมันสามารถสมมติแบบเรานอนอย่างเงี้ยแล้วก็พิงแบบ
แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ข้อดีคือมีด้วยกันหลายสีค่ะ มีด้วยกันประมาณแบบว่าเจ็ดสีเลย ก็คือแบบว่าเลือกสีกันแบบ จุกๆได้เลยนะคะ ชอบสีไหนอะไรยังไงเลือกได้เลยค่ะ ข้อดีที่สองนะคะ เป็นแว่นที่ค่อนข้างมีความยืดหยุ่นสูงอะทุกคน คือยืดหยุ่นแบบเกือบ สามร้อยหกสิบ องศาแน่ หรือว่าบางทีลูกค้าจะมาแบบเรียกชื่อว่าแว่นยืดหยุ่น แว่นงอได้ แว่นสำหรับนอนทับแว่นอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยเนาะเขาก็คือแบบตอบโจทย์มาก แล้วก็เป็นแว่นที่ค่อนข้างน้ำหนักเบานะคะ ก็เลยทำให้น้องอะติด best seller อันดับหนึ่งมาตลอดตลอดหลายเดือน แล้วก็ตลอดหลายปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ ก็ยังเป็นน้องคนนี้อยู่คนดีคนเดิมค่ะ มาต่อกันที่รุ่นที่สองนะคะ รุ่นนี้ก็อาจจะมีการแบบว่าขยับขยายเปลี่ยนแว่นขึ้นมาจากปีที่แล้ว เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เพิ่งออกใหม่ไปในปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ติดแบบ best seller อันดับหนึ่งหลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคะ กับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าคอนค่ะ ก็เป็นรุ่นที่แบบว่าเหลี่ยม oversize มี detail หลายมุมนะคะ เวลาใส่อะสาวๆก็จะบอกว่าเออใส่แล้วแบบหน้าเรียวขึ้นหน้ารีขึ้นนะคะ กับรุ่นนี้ แต่ว่ารุ่นนี้ค่ะออกมาด้วยกันแค่สองสีเท่านั้นนะคะ แล้วก็รุ่นต่อไปนะคะที่ขายดีเป็นอันดับสามนะคะ ก็คือแว่นแบบแว่นสีใสค่ะ รุ่นนี้น่าจะชื่อซีรีนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือเป็นรุ่นนี้ค่ะ ความน้องคนนี้ก็คือเป็นแว่นแบบว่าสีใสที่มี detail สี pink gold ข้างในนะคะ เวลาสาวๆเห็นก็จะแบบกรี๊ดอ่ะ ก็คือแบบว่ามีทั้งความ pink gold มีทั้งความสีใส เวลาใส่ก็จะได้ look แบบว่าแฟชั่นนิดๆจะไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูเนิร์ดไม่ได้ดูแก่หรือว่าไม่ได้ดูแบบว่าใส่แล้วมีอายุนะคะ กับรุ่นนี้ ก็มีด้วยกันสองสีค่ะ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่แบบทำลายสถิติไลฟ์เหมือนกันนะทุกคนก็คือยังไม่ทันจะบอกราคาเลยลูกค้าก็คือแบบ F รุ่นนี้แล้วเราก็แบบว่าวันนั้นก็คือแบบลูกค้า F หมดทุกสีเลยแบบงงมากคือน้องคนนี้ก็คือขายดีนะคะ และรุ่นที่สี่นะคะ ที่ขายดีก็ยังไงดีอ่ะคือมันก็เป็นทรงเดียวกับซีรีนะทุกคนคือทรงเดียวกับรุ่นเมื่อกี้นะคะ แต่แค่ว่ามันไม่ได้เป็นสีใสในหลาย ๆ แบรนด์ด้วยกันก็จะเป็นทรงที่แบบใกล้เคียงกันนะทุกคน เพราะว่า Ray-Ban ก็จะมีทรงประมาณนี้ขายดีนะคะ Bolon ก็มีทรงประมาณนี้ แล้วก็นั่นแหละทุกคนของทางร้านก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นคอดี้ที่แบบน้องก็คือค่อนข้างขายดีเลยทั้งสี pink gold แล้วก็สีดำนะคะ จะได้ look แบบว่าเรียบๆใส่แล้วดูแบบหน้าเรียวขึ้นนะคะ และรุ่นสุดท้ายค่ะ เหลือบตาไปมองก็คือ ก็ยังเป็นทรงใกล้เคียงกับทรงเดิมอยู่นะคะ เป็นรุ่นนี้ค่ะ รุ่นไทท่าเอค่ะ จะเป็นทรงแบบว่าเหลี่ยม aviator นะคะ แนวก็คล้ายๆโบลอนนั่นแหละทุกคน คือแบบอย่างที่มี่บอกเลยว่ามันเป็นทรงที่มันเป็นกระแส เพราะฉะนั้นหยิบแบรนด์ไหนทรงประมาณนั้นก็คือจะเป็นทรงที่ขายดีนะคะ ก็รุ่นนี้มีให้เลือกด้วยกัน ห้าสีค่ะ น้ำหนักเบาใส่สบาย แล้วก็น้องคนนี้จริงๆเนี่ยมีตัดเองใช้เองด้วยกันหนึ่งตัวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องแบบเบาใส่สบายแล้วก็ยืดหยุ่นสูงมากๆเลยกับรุ่นนี้ กลัวคลิปนี้จะยาวมากก็เลยเดี๋ยวจะตัดจบในหมวดของทรงแว่นตาที่ขายดี Best Seller of the Year นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาต่อกันเรื่องเลนส์ที่ขายดีเลนส์ที่เป็นเทรนด์และสุดท้ายนะคะ เรามาแบบว่าพูดถึงเทรนด์แว่นตาในปีหน้ากันค่ะ